วันนี้ ถ่ายทำบนโต๊ะอะไรก็น่าจะรู้ วันนี้มีทริคเล็กๆน้อยๆจากวุฒิอินทนิลอีกแล้ว เนื่องจากผมมีสายลำโพงสี่ไส้อยู่นะ มันเหลืออยู่ก็จะมาทำเป็น สายมอนิเตอร์ แต่เนื่องจากไม่แยก เนี่ยไม่แยกไม่ถ่างเยอะก็เพราะว่า กรณีวางมอนิเตอร์2ตัว ซึ่งอันนี้ send เป็น aux 1 aux 2อะนะ ที่ไม่ถ่างเพราะว่าเราใช้สายต่อจะดีกว่า ก็ต่อกี่เมตรก็ว่าไปเพื่อจะต่อไป aux 2อะนะ เพื่อให้ลำโพงมันแยกกันนะซ้ายขวาถ้าจะถ่างอะ ทีนี้ก่อนจะทำเนี่ยส่วนมากอะเราก็นี่นะท่อหดใช่ป่ะ ปลายก็ ม้วนใส่ท่อหด อันนี้ผมจะทำสั้นเลยนะ มันจะต่างจากที่ทำจากที่ PA ทีนี้มันมีทริคอยู่ว่าไอ้นี่คงไม่ลืมนะ เวลาเตรียมเนี่ย นี่คือขั้นตอนเตรียมที่หนึ่งไหนๆก็ย้อนมา นี่ยังไม่ได้นั่นใส่นี่ให้เรียบร้อยใช่ไหมท่อหดยาวเพื่อจะมาใส่นี้ นี่ท่อหดเวลาหมุนเกลียว แล้วก็ใส่ปลายใช่ไหม หลังจากนั้นก็คือใส่ไอ้นี่เข้าไป ผมจะเตรียมไว้ นะ ใส่ตัวขันเนี่ย ส่วนไอ้นี่มันง้างได้ไม่เป็นไร ทีนี้ปัญหาก็คือทริควันนี้ก็คือนอกจากใส่เนี่ยสายมันเล็กใช่ป่ะ ปกติอ่ะเราต้องงับไอ้ตัวนี้ต้องงับกับสายใหญ่ เนี่ย สายใหญ่นี่ ก็จะไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้กรณีเนี้ยมันมางับกับสาย ซึ่งอันนี้มันแบน เพราะนั้นก็วัดระยะให้เรียบร้อย มองเห็นมั้ยเนี่ยสมมุติว่าไอ้นี่ยาวออกมาประมาณนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเวลาเราขันไปเนี่ยมันจะหุบ มันจะโดนหนีบ โดนตรงเนี้ยหนีบเข้าไป ทีนี้ทำไงให้มันล็อกอยู่ ก็เลยต้องใช้ cable tie พอดีผมมีใหญ่แค่นี้เอง จริงๆต้องถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะดี วัดระยะให้ได้ก่อนนะ ก็ cable tie ก็มาคาไว้นี่ อันนี้ก็เวลาขันเข้าไปเนี่ยจะช่วยการดึงได้ เพราะไอ้ตัวนี้มันล็อกบีบ จุดประสงค์มันคือป้องกันการดึง ใช่ป่ะ พอไอ้นี่ใส่มี cable tie นี่ล็อกไปอย่างพอดีปุ๊บ ไอ้ตัวนี้จะมาอยู่ตรงนี้พอดี แล้วไอ้นี่พอมันกดลงไป ชิดไปอีก กดลงไปมันก็จะช่วยให้การดึงแน่นๆ ทริคมีอยู่แค่นี้แหละ แต่อธิบายนานนะครับ เล็กๆน้อยๆจากวุฒิอินทนิลอีกแล้ว อีกแล้ว